วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดตั้งแกนนำศูนย์เตือนใจเยาวชน TO BE NUMBER ONE นักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษา ตามโครงการเยาวชนรุ่นใหม่เข้าใจทักษะชีวิต เทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และมอบป้ายศูนย์เตือนใจเยาวชน TO BE NUMBER ONE จำนวน 5 แห่ง ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร ดร.วัชรินทร์ ทองสีเหลือง นักวิชาการสาธารณสุข ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มาให้ความรู้ในหัวข้อ การจัดตั้งแกนนำศูนย์เตือนใจเยาวชน TO BE NUMBER ONE ผู้นำรณรงค์ป้องกันแก้ไขยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมกลุ่มสร้างแกนนำ TO BE NUMBER ONE โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมประชุมแกนนำประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใย โรงเรียนสาธิตเทศบาลโพธิ์ศรี โรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา รวมทั้งหมด 50 คน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร